ชาวบ้านร่วมพิธีบวงสรวง พระพิฆเนศไม่ลืมส่อง เลขเด็ดงวดนี้ ลุ้นโชค แห่ร่วมพิธีบวงสรวง พระพิฆเนศปางประทานพรสำนักสงฆ์ลัวสิบสี่หลังขณะที่คอหวยไม่ลืมส่อง เลขเด็ดงวดนี้ หนึ่งตุลาคมหกหกจาก ธูปมงคล กลับไปเสี่ยงโชค วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านและผู้มีแรงศรัทธาเดินทางมาร่วมพิธีบวงสรวงสร้างองค์พิฆเนศปางสิบหัตถ์เทพประทานพรขึ้นที่สำนักสงฆ์ลัวสิบสี่หลังพระสิงห์หนึ่งแร่เหล็กไหลบริษัทผาแตกต่อท่าข้าวเปลือกอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายเพื่อเป็นที่พึ่งทางจิตใจแก่ประชาชน ทางด้านแม่ชีบุษกรประธานเจริญสุขคหบดีอำเภอแม่สายเล่าว่าเคยทำธุรกิจประสบความเดือดร้อนเป็นหนี้สินหลายสิบล้านครอบครัวต้องขายทรัพย์สินหมดตัวย้ายที่อยู่จนได้พบกับปาฏิหาริย์ขององค์พระพิฆเนศช่วยชีวิตรอดตายครั้งที่สองจากอุบัติเหตุทำให้เกิดศรัทธาแล้วมากราบไหว้บูชา กระทั่งสามารถดำเนินธุรกิจฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้งอย่างมั่นคงจากศรัทธาแรงกล้าทำให้มาบวชชีช่วงเข้าพรรษานี้และสร้างองค์พระพิฆเนศปางประทานพรขึ้นในวัดแห่งนี้เพื่อให้เป็นเทพประทานพรช่วยเหลือมนุษย์โลกทางด้านโชคลาภ ส่วนทางธรรมมีพระครูบาบุญปั่นเจ้าอาวาสคอยอบรมสั่งสอนพาสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาเทศนาทางพ้นทุกข์แก่ประชาชน นอกจากนี้ทางสำนักสงฆ์ลัวสิบสี่หลังยังได้แก้ปัญหาบรรเทาทุกข์ทางกายให้กับชาวบ้านและพระภิกษุสามเณรสามารถบริการนวดผ่อนคลายนวดเส้นนวดคางไม่ใช้เท้าแก้ปวดเมื่อยกระดูกทับเส้นอัมพาตอัมพฤกษ์ตลอดะถึงเปิดการสอนนวดให้ประชาชนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ถือได้ว่าเข้าวัดนี้จะได้พบกับความสุขทางกายทางใจและโชคลาภจากเทพประทานพร อย่างไรก็ตามสิ่งที่ขาดไม่ได้คือชาวบ้านที่มาร่วมงานได้จุดธูปขอโชคลาภจากองค์พระพิฆเนศตามธรรมเนียมโดยได้เลขสามตัวปรากฏว่าอันแรกหนึ่งร้อยสี่สิบหกส่วนอันที่สองได้สี่ร้อยหกสิบเอ็ดซึ่งบังเอิญเป็นเลขตรงกันเพียงสลับที่เท่านั้นทำให้บรรดาคอหวยไม่พลาดเตรียมนำไปซื้อลอตเตอรี่ลุ้นโชคงวดนี้